มาแต่เช้าๆพุ่นละหลายอยู่
อาคุณยาย
เดี๋ยวข่อยก็สิไปวัดหนองบอนเลย
นี่ปาด
คนสัมภาษณ์คน
มีแขกอันนั้นกินข้าวแซ่บบ่ก่อนค่ะ
ห้าแสบห้าโม
ได้จักปีละค่ะปีนี้
แปดสิบเจ็ดเต็ม
ตาก็ดีหูก็ดีแม่นว่าป๊าดเล่าบ่งอมแหม เล่าก็ยังอั่นแข็งแรงโอ้ยเฮาลูกหลานสิได้พอเล่าบ่ล่ะ
ว่าพี่นอดพี่นอดเอาเรียมนิ้วข้าไปกันไป
อันยายเฒ่าแม่ยายเชียมแหม่ รุ่นนี้ตัวยายเทียบยายยายเฒ่ายายเฒ่าเราไปเราก็ได้แปดสิบแปดสิบเก้าพุ่นเด้ แปดสิบเก้าพุ่นเด้แม่ เราไป นี่ล่ะคือฮอดรุ่นรุ่นรุ่นผู้
ผู้แม่มือเจ้าแม่
อันแม่ของแม่พุ่นแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เฒ่าเราจังยืนถ้าว่าไม่ใช่เลี้ยงเรา หกสิบเจ็ดปีนึง
แม่นอยู่
เออเราได้หกสิบเจ็ดปีถ้าว่ายายเฒ่าแปดสิบเก้านี่เราไป เออ ขนาดเรางอมเนาะแปดสิบเก้าปีเนาะ ไปแผนกอันนี้เนี่ยข้าเจ้าใส่เข่าอยู่นั่น โอ้ยกินแซ่บๆได้ย่ายอายุยืนอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ตุ่มลูกตุ่มหลานเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานเด้อจ้า เอากินข้าวแซ่บบ่ธรรมดาพี่น้องขนาดรุ่นซ้ำนี่ก็ยังอยากแก้อยู่เด้ รุ่นซ้ำนี่แล้วก็ยังอยากแก้เพราะกินข้าวแซ่บปะนะ <laughs> บ่ธรรมดา
แก่อยู่จ้ะ
ยาย
อยากแก่
นางนาง
ขัน
อยู่ตัว
ว่าแก่ตัว
คุณยายขันโอ้ ค่ะ คุณยายขัน บักจ้อยบักจ้อยมึงอย่าเบาแห้งมึงอย่าส่งเสียงดังเบาค่อยๆ เบาค่อยๆ อันนี้ก็คือข้าวปุ้นเนาะค่ะ ข้าวปุ้นก็สิประมาณร้อยโลเนาะข้าวปุ้นร้อยโล
เบิดไปแล้วค่ะสองเข่ง เอ้ยเบิดไปแล้วเข่งหนึ่ง
โอ้แสดงว่า เอ่อเข้าเจ้ามาโฮม อ่าประเพณีของบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาเดี๋ยวนี้เป็นคือกันเบิดพี่น้องก็คือมาแล้วผู้เขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าก็ห่อเฮาก็เฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดจัดใส่ถุงนั่นเฮ็ดแบบจังซั่นไปเบิ่งนี่นี่ จัดใส่ถุงแบบนี้ค่ะพี่น้อง
อันนี้เบิดไปแล้วสองเข่งคือกัน
เนี่ยก็มีข้าวปุ้น แกงเผ็ดข้าวปุ้นแกงเผ็ดลาบก้อยผู้เขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าบ่นั่งโต๊ะเขาเจ้าบ่กินเฮาก็เอานี่ให้เพิ่นเพิ่นก็เมียกินบ้านเนาะค่ะเนาะผู้เขาเจ้าไปไร่ไปนาเขาเจ้ามาโฮมแต่เช้าเฮาก็ยกอันนี้ให้เพิ่นเลย ประเพณีบ้านเฮาเป็นคือกันเบิดพี่น้อง นี่ล่ะ อ่าผู้ลางคนเขาเจ้ามานั่งผู้ลางคนมานั่งก็นั่งโต๊ะฝ่ายทางพุ่นค่ะพี่น้อง ฝ่ายทางนั้นแต่ว่าได้ยินเสียงเพลง <laughs> บ่ได้ยินเสียงเพลงเลยบ่อยากไปทางนั้น เอาแบบว่าจักหน่อยนี่ประมาณ อ่าเพล ประมาณเพลน่ะ เพลน่ะพระเพิ่นก็จั่งสิมานิมนต์หลวงพ่อ
ก็มานั่งพี่ก็ได้
นิมนต์หลวงพ่อว่าเก้ารูปว่าติเก้ารูปพยาการไปนิมนต์ตั้งว่าสิบสองรูป
เก้าอี้มานั่ง
เออเอาเด็กสิมาเสิร์ฟสิคือมาแต่งตัวสวยๆนะลูก อันเด็กเสิร์ฟคือมาแต่งตัวสวยๆแน่ สวยได้ซ้ำนี่พะนะพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าประเพณีบ้านเฮาอีสานบ้านเฮามันเป็นกันเอง อ่า จักหน่อยเพลนี่แขกเกือก็สิมาหลายเพราะว่าเพิ่นนัด เพิ่นนัดจังเพลบ่แม่นจังเช้าบ่แม่นจังหันเนาะค่ะเนาะ ธรรมดาก็ซอยกันเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะถ้ามีลาบงัวลาบหมู มีแกงเผ็ดมีข้าวปุ้น ค่ะ ธรรมดาอันนี้เป็นโอ้หมูก็เบิดหลายโตอยู่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นเบิดน้อยโตเด้ บ่แม่นห้าโตพอบ่ ห้าโตหกโต เบิ่งก่อนขัดแขกมาหลายก็ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเบิดแล้วก็เอามาใหม่อีกบ่เป็นหยังเป็นธรรมดาของประเพณีบ้านเฮา คุณนายหน่อยแล้วไปเนาะบอกว่าเอาเห็ดละโงกมาแกงแน่ว่าซั่น บ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องบ่ทันมีแนวกินมีแต่เนื้อ
ไปไปเบิ่งงาน
บอก บอกคุณนายหน่อยเอาเห็ดละโงกมาแกง ไปทางนั้น มันยกยกสุด <laughs> ไปทางนั้นยกสุดยกสุดซ่องไกลๆก็ได้ซ่องไกลๆเออไปทางนั้นก็เป็นแม่ครัวเป็น ไปทางครัวค่ะพี่น้อง ไปไปเล่นแรงก็มีงานเด้หมอลำไป แรงก็มีงานมื้อแลงก็เฮาเฮาอยู่นี่แล้วแล้วเฮาก็ บ้านขามเลียนบ่
กำเลี่ยง
บ้านขามเลียง
สารคาม
โอ้บ้านขามเลียงสารคาม
มวสแหม
โอ้มอสเขตสารคามบ่ไกลค่ะพี่น้องเฮาแล้วแล้ว
ในเมือง
เออเจ็บเขาเจ็บของส่งเรียบร้อยแล้วเฮาจังไปก็ได้สามโมงแลงสี่โมงแลง สี่โมงห้าโมงจังไปก็ได้ค่ำๆน่ะ
หกโมงอยากไป
ค่ะมันบ่ไกลแหมภาษาบ่กี่กิโลเอง เนาะพี่น้อง เอาผู้ใดอ่ะ <coughs> บ่ทันได้มาก็เรียนเชิญเด้อค่ะเด้อพี่น้องเรียนเชิญพี่น้องสุผู้สุคนคือว่า เอ่อ มากินมาทำบุญ มื้อนี้เป็นมื้อเอาบุญของบ้านปามนาจน้ำวงศาแล้วก็ลำพัน ลำพันหลงเหลงลำพันน้ำวงศา ลำพันเหลาหยงพี่น้อง คุณแจอะไร เชิญพี่เชิญน้องมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันมาก็มามากินมาทำบุญนำกัน อิ่มหนำสำราญแล้วจังไปบ่ว่าแต่ว่าสิเป็นพี่น้องอ่าอ่าอยู่บ้านแพงหรือว่า เป็นพี่น้องทางอื่น เอฟ ซี คันได้ยินหรือว่าคุณแม่สุภาพ อ่าอันนี้บ่บ่แม่นไลฟ์สดแม่นบ่ถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์สด ไลฟ์สดคลิปวิดีโอประมาณเอาประมาณจักสิบห้านาทีซะหนู
จักหน่อยยังไลฟ์สดค่ะ
เออสิบห้านาทีแล้วจังไลฟ์สดเพราะว่า เฮาบอกพี่บอกน้อง บอกพี่บอกน้องว่าเออจังค่อยมา บ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเรียนเชิญทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อผ่านมาทางนี้ก็ผู้ใด <coughs> ผู้ใดผ่านมาก็อยากทำบุญหรือว่าอยากยำมารับประทานอาหารนำกันก็เชิญค่ะเชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ <coughs> เอาประมาณจักสิบกว่านาทีสิบห้านาทีสิบห้านาทีก็ปิดคลิปแล้ว อาจจะค่อยไลฟ์สดใหม่
มาค่ะใส่ลงกันอะไรน้อยๆบักแตงจักหน่วยหนึ่ง บักทั่วจะ นะเอาเอาลูก พอดีพอดีนั่นแหละ
เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะจากอ่าใกล้ไป ไปทางไปทางคุณเด้อปิดปิดปิดเสียงไปปิดเสียงไปทางนั้น เอาสิย่างไปทางนั้นปิดเสียง
จะให้เพิ่นเบิ่ง เรื่อยๆ นั่นแก้ว ใช่ล่ะ เขากำลังมา ก็นัดกันต่อ บรรยากาศ
ฝ่ายแผนกแม่ครัว
อันนี้ไป อันนี้อันนี้ก่อนเจ้าภาพ สวัสดีค่ะแม่เจ้าภาพ สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่เจ้าภาพก็สวยค่ะ
ป้า
เอามาจากเอามาจากมัดเนี่ยสิไปตำ ใช่ไหมมาจากมัดเนี่ยสิไป ไม่ไม่เจ๊ไม่ไม่สิ มัดมาเลื่อนเรื่องเปิดเสือ
บ่ฮู้เลยฉันฮู้เสียว่า
บ่ บักตัวเจ็บมาไหมพี่น้องเจ็บมาใหม่ๆหวานๆจะไปตำ ตำกินกับคน เดี๋ยวสิแกงเห็ดละโงก คุณได้หน่อยคือสิเป็นหัวตาตื่นวะ เอาเห็ดมาแกง แกงเห็ดละโงกคุณแม่สุภาพกินเนื้อบ่ได้ กินซี้นบ่ได้มีแต่ซี้นหมูกับซี้นวัวค่ะพี่น้อง <laughs> เล็กน้อยเขาก็เฮ็ดดีเนาะ
ไปยังไป
ปิดไปดังอ่าอ่านั่น ปิดไป
คอยแล้วค่ะ ไปแล้ว
ขอบคุณไหม หมดแล้วไปเข่งหนึ่งอีกเข่งหนึ่ง เอาเฮ็ดซอยกันล่ะโอ้ผู้ชายก็เฮ็ดเป็นเด้บ่แม่นแต่แต่ว่าผู้หญิงเด้ผู้ชายก็เฮ็ดได้ เป็นหมด โตมันต้องเฮ็ดไปทางยาว มันแดดเนาะจักหน่อยเซาแดด
มันทัน
มาพี่ไหม
แต่ทางนี้มันแดดเบิดมือนี่
ยินเสียงได้ยินเสียง อันนี้ก็บ่มี
เดี๋ยวเฮาจังไลฟ์สดกันเลยค่ะปิดคลิปไปก่อนก็ได้
ค่ะ
ปิดคลิปไปก่อนนะย่ามันจัง ไลฟ์ใหม่
ครบไปสิบห้านาที ไฟไฟทางครัว
ได้สิบกว่านาทีแล้วค่ะ
ฮะ สิบห้านาทีก็เอาแล้วปิดคลิปแล้วพี่น้อง
ค่ะปิดปิดเลยก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไลฟ์สดใหม่
ค่ะ อันนี้คือมันเป็นการที่ว่า ไปทางพุ่นจ้ะได้ยินแต่เสียง ไปฟังทางนี้แขกบ่ทันมาหลายค่ะพี่น้องอันนี้ถ้าอ่าไลฟ์สดจักหน่อยก็สิไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง พอ เป็นน้ำจิ้มจักหน่อย <laughs> แขกบ่ทันมาหลายแม่สุภาพก็ออกมาก่อน ส่วนมากมื้อคืนหมู่อะมาซอยงานก็สิดึก ดึกแล้วบัดนี้ก็สิพากันนอนบ่ทันได้ตื่นก็มีค่ะพี่น้อง แต่แม่สุภาพก็ตื่นแล้วก็เลยอาบน้ำก็เลยออกมา เพราะว่า ลูกชายผู้ใหญ่บ้านผู้อันเพื่อนเพื่อนผู้ใหญ่บ้านไปรับเพื่อนผู้ใหญ่บ้านมาแต่พุ่นน่ะสระแก้วพุ่น เพิ่นเซอร์ไพรส์เสี่ยวเพิ่นเสี่ยวเพิ่นบ่ทันรู้จักว่าเสี่ยวเพิ่นมา
อ๋อพ่อเรามาบ่
ผู้ใหญ่บ้าน ค่ะมาเพิ่นมาบ้านลุงตู่
อ๋อ
มาบ้านลุงตู่บัดนี้ป้าหน่อยเพิ่งจะตื่นเมื่อเมื่อกี้นี่ ก็เลยอ่ะย่าโทรหา เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวพ่อเสี่ยวจะไปไอ้อันพ่อเสี่ยวอัน อ่าเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านจะไปรับเด้อพะนะเพิ่นมาฮอดว่าซั่น ก็เลยว่า ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันตื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเซอร์ไพรส์เสี่ยวเพิ่น ทันมาฮอด เสี่ยวเพิ่นบ่บ่ทันตื่น เพิ่นว่าเพิ่งมาเมื่อกี้นี่ล่ะแม่ว่าซั่นโอ้คือกันคักคือเสี่ยวก็ได้งานใดงานนั้น หมุนมาหลอพี่น้องจะแม่นดีให้ มาซอยเสี่ยว มาหากันอันนี้เกินเพื่อนเอิ้นว่าเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเสี่ยวอีหลีอีหลอกกระดอกกระเดีย ไปทาง ไปยามใดก็มายามว่าแต่เป็นบุญยามใดก็มาคือเก่าแต่แม่นดีให้ก็ยังว่าอันนี้มันหยังเนี่ย อันนี้คือใส่เพนใช่ไหม เอาไว้ใส่เพนใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เขาจะสีแดงแบ่งไว้แต่ใส่เพน แสดงว่า
ไปค่ะปิดคลิป
ปิดคลิปค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้คือสิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวอ่ะแม่สุภาพก็จะไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ เอาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปก่อนพะนะ